บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณา เมตตาปราณีเสมอ แถลงการณ์ของสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทย ต่อเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในอียิปต์ซึ่งทำให้ประชาชนชาวอียิปต์ผู้บริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก อันเป็นผลมาจากการใช้กำลังของกลุ่มก่อรัฐประหารที่ยึดอำนาจโดยการโค่นล้มประธานาธิบดีของอียิปต์ ดร.มุฮัมมัด มุรซี ที่มาจากการเลือกตั้งอย่างถูกต้อง โดยปราศจากความชอบธรรมใดๆ นับตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมเป็นต้นมาดังกล่าวนี้เป็นเหตุให้ประชาชนชาวอียิปต์ต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวด้วยการประท้วงต่อต้านการก่อรัฐประหารของกองทัพ ตามพื้นที่ต่างๆของกรุงไคโรและเมืองอื่นๆของประเทศอียิปต์โดยปราศจากอาวุธและความรุนแรงใดๆแถลงการณ์ฉบับนี้เป็นการแสดงจุดยืนคัดค้านการกระทำของพวกก่อรัฐประหารทั้งหมด นับตั้งแต่วันแรกของการโค่นล้มผู้นำ ที่มาจากประชาชนของพวกเขาโดยตรง รายละเอียดแถลงการณ์มีดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ทางสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยขอแสดงความเสียใจกับโศกนาฏกรรมของพี่น้องชาวอียิปต์ในครั้งนี้ ซึ่งมียอดผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้นมากกว่า 3,000 คน ถูกจับอีกมากกว่า 5,000 คน และบาดเจ็บอีกหลายหมื่นคน อันเป็นอาชญากรรมที่กระทำโดยกลุ่มก่อรัฐประหาร พร้อมกับพวกอันธพาลอันเนื่องจากความไม่พอใจต่อจุดยืนของชาวอียิปต์ ในการสนับสนุนและยึดมั่นอยู่บนความถูกต้อง ตามหลักนิติธรรมของรัฐมาโดยตลอด ข้อที่ 2 ทางสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยขอประณามทุกการกระทำของกลุ่มก่อรัฐประหารอียิปต์อันเป็นการย่ำยีเกียรติแห่งความเป็นมนุษย์กับพี่น้องประชาชนชาวอียิปต์ และเป็นการปฏิบัติที่ขัดแย้งกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานความว่าและโดยแน่นอนเราได้ให้เกียรติแก่ลูกหลานของอาดัมสุเราะห์อัลอิสเราะห์อายะห์ที่ 70 ข้อที่ 3 ทางสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยขอเตือนว่าการหลั่งเลือดประชาชนชาวอียิปต์ผู้บริสุทธิ์รวมทั้งการขาดจิตสำนึกแห่งความเป็นมนุษย์ ด้วยการไม่ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตผู้อื่น โดยการสังหารหมู่ประชาชนของตัวเองนั้นอัลลอฮ์ทรงตำหนิการกระทำเหล่านี้อย่างรุนแรงว่า มินอาจลิซาลิกะคะตับนาอะลาบะนีอิสรออีลอันนะฮูมันกอตะละนัฟซันบิฆอยรินัฟซินเอาฟะซาดิลฟินอัรฎิฟะกะอันนะมากอตะลันนาซะญะมีอะความว่า เนื่องจากเหตุนั้นแหละเราจึงได้บัญญัติแก่วงศ์วานอิสราเอลว่าแท้จริงผู้ใดฆ่าชีวิตหนึ่งโดยมิใช่เป็นการชดเชยอีกชีวิตหนึ่ง หรือมิใช่เนื่องจากการบ่อนทำลายในแผ่นดินแล้วก็ประหนึ่งว่าเขาได้ฆ่ามนุษย์ทั้งมวลสุเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่ 32 และพระองค์ทรงตรัสอีกว่า วะมัยยักตุลมุมินัมมุตะอัมมิดะวะญะซาอุฮุยะฮันนะมุคอลิดันฟีฮา วะกอฎิบัลลอฮุอะลัยฮิวะละอานะฮูวะอัดดะละฮูอะซาบันอะซีมา ความว่า และผู้ใดฆ่าผู้ศรัทธาโดยจงใจ การตอบแทนแก่เขาก็คือนรกยะฮันนัมโดยที่เขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล และอัลลอฮ์ก็ทรงกริ้วโกรธเขาและทรงสาปแช่งเขาและได้ทรงเตรียมไว้สำหรับเขาซึ่งการลงโทษอันใหญ่หลวงสุเราะห์อันนิซาอายะห์ที่ 93 ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ศรัทธาคนหนึ่งจะยังคงรักษาความศรัทธาของเขาไว้ได้ตราบใดที่เขามิได้หลั่งเลือดผู้อื่นอย่างอยุติธรรม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวอีกด้วยว่า ความหายนะของโลกนี้ณที่อัลลอฮ์นั้นยังมีค่าน้อยกว่าการฆ่ามุสลิมคนหนึ่งรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมและคนอื่นๆอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า สถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถหาทางออกได้คือ ผู้ที่นำตัวของเขาเองไปสู่การนองเลือดโดยปราศจากความชอบธรรมใดๆรายงานโดยอิหม่ามบุคอรีและคนอื่นๆข้อที่ 4 ทางสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยขอเรียกร้องให้องค์กรระดับนานาชาติและองค์กรต่างๆของมุสลิมรวมไปถึงอิสระชนทุกคน ให้ความสนใจกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอียิปต์อย่างจริงจัง เพื่อที่จะได้เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนชาวอียิปต์ ในเรื่องความอยุติธรรม การทำลายเสรีภาพและการทารุณกรรมอย่างเหี้ยมโหดจากกลุ่มก่อรัฐประหารผู้ปล้นอิสรภาพของพวกเขาไป ข้อที่ 5 ทางสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทย ขอสนับสนุนการต่อสู้ทุกรูปแบบของประชาชนอียิปต์ ในการเรียกร้องความยุติธรรม และสิทธิเสรีภาพของพวกเขาที่กระทำอย่างสันติ เพื่อให้มือของพวกเขาสะอาดจากการเปื้อนเลือดผู้บริสุทธิ์ เพื่อแสดงถึงคุณค่าของอิสลามอันบริสุทธิ์ให้โลกได้ประจักษ์ โดยการไม่ยึดแนวทางที่ใช้ความรุนแรง แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้ความรุนแรงเพียงใดก็ตามดังที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่า ละอิมบาซัตตะอิลัยยะยะดะกะลิตะกอตุลานี มาอานะบิบาซิติน ยะดิยะอิลัยกะลิอะกอตุลัก อินนีอะคอฟุลลอฮะร็อบบัลอาลามีน ความว่า หากท่านยื่นมือของท่านมายังฉันเพื่อจะฆ่าฉัน ฉันก็จะไม่ยื่นมือของฉันไปยังท่านเพื่อจะฆ่าท่าน แท้จริงฉันกลัวอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลกสุเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่ 28 ข้อที่ 6 ทางสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยขอเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกร้องเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของประชาชนชาวอียิปต์ ผ่านทางเว็บไซต์และสังคมออนไลน์หรือโซเชียลเน็ตเวิร์ก รวมไปถึงการจัดเสวนาโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้คนเกิดความรู้สึกร่วม กับประเด็นต่างๆเหล่านี้ตลอดจนสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับสังคมได้รับรู้ต่อไปอินชาอัลลอฮ์
اللهم اغفر لنا ذنوبنا في هذه الليلة أجمعين.
สุดท้ายนี้ทางสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทย ขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์โปรดทรงปกป้องชาวอียิปต์ ในการเผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งนี้ และโปรดตอบรับความปรารถนาของพวกเขาในการฟื้นฟูสังคมและสร้างความเป็นอยู่ที่ดีได้ประสบผลตามหวังอามีน